คะอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าลูกเทพคืออะไรนะคะ ไม่ใช่ตุ๊กตาผีนะคะ ลูกเทพของดิฉันนะคะ ลูกเทพของดิฉันก็คือลูกสาวดิฉันนี่แหละค่ะ ลูกสาวลูกชายดิฉันนะคะคำว่าลูกเทพนี่นะคะไม่ ในความหมายของดิฉันคือ ลูกที่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พ่อแม่นะคะ มีแต่ความชื่นอกชื่นใจนะคะ แล้วดิฉันลูกดิฉันนะคะ มาทำงานตั้งแต่อายุสิบแปดลูกสาวคนโตนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่ดูไบตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟเลยค่ะ เราไม่เราไม่เราไม่ให้ลูกคือให้ลูกทำงานแบบเนี่ยเด็กเสิร์ฟนี่ก็หรูละพูดกันตรงๆหรูละจะทำงานในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเขาได้ภาษาค่ะดิฉันปลูกฝังภาษาให้เขาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าดิฉันได้สามีชาวต่างชาติตั้งแต่ลูกยังเล็กๆอยู่นะคะเวลาดิฉันมาเยี่ยมเราดิฉันก็จะซื้อสมัยก่อนไม่มีหรอกค่ะเครื่องเล่นซีดีดิฉันซื้อเลยค่ะซื้อเอามาให้ลูกสาวนะคะลูกสาวลูกชายหนังเนี่ยก็ซื้อมาจาก เมืองนอกเลยนะคะแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษอะเป็นภาษาอังกฤษอเมริกันนะเขาก็พูดตั้งแต่เด็กๆอะนะคะเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ลูกดิฉัน การที่ได้ภาษาหลายๆภาษาเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบคนอื่นนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าลูกดิฉันน่ะโดหลังจากที่เขาเขาสัมภาษณ์สมัครงานที่ดูไบเนี่ยไม่ยากเลยค่ะคุณเขียนเรซูเม่นะคะคำว่าเรซูเม่เนี่ยคุณก็ไปหาว่าแปลว่าอะไรก็คือใบที่คุณจะโปรโมตตัวเองว่าคุณสามารถทำงานได้ต่างประเทศนะคะ เขาไม่ถามหรอกค่ะว่าคุณจบมาจากที่ไหนมหาวิทยาลัยอะไรลูกดิฉันเรียนมหาวิทยาลัยแค่ปีสองแล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยากเรียน ดิฉันบอกไม่อยากเรียนก็ไม่เป็นไรก็ก็จะเอาไงอะอยากทำงานตอนแรกก็จะทำงานกับครอบครัวนะคะเพราะว่ามีพี่น้องเนี่ย เอ่อมีญาติพี่น้องทำงานไม่ใช่ทำงานอะ ประมาณเหมือนกับ นะไม่อยากพูดไปเต็มปากว่าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยก็มีอพาร์ตเมนต์มีอะไรก็อยากจะให้ลูกสาวดิฉันไปช่วยก็เออแม่เพราะว่า คือ เขารวยครอบครัวนี้รวยครอบไม่ใช่ไม่ใช่ครอบครัวทางฝั่งแม่ดิฉันเป็น คนที่พอมีฐานะนะคะดิฉันก็เขาก็ไม่อยากทำหรอกเขาไม่ได้อยู่อยากทำกับญาติพี่น้องเพราะว่ามันมีการฟ้องกันนู่นนี่นั่นมีอะไรประมาณนั้นอะที่เขาอยากทำงานข้างนอก และอย่างหนึ่งดิฉันสอนให้ลูกเป็นพญาอินทรีค่ะดิฉันไม่สอนให้ลูกเป็น ลูกนกนะคะแต่การเป็นพญาอินทรีได้มันก็ต้องเป็นลูกอินทรีก่อนลูกอินทรีมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบินหัดบินอ่ะหัดบินหัดหาเหยื่อด้วยตัวเอง นะคะจน จนปัจจุบันนี้เขาอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะนะคะก็ยังทำงานอยู่แล้วตำแหน่งก็ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะดิฉันก็คงไม่บอกหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปบอกก็ไปโจมตีกันอีกอ่ะแต่ส่วนลูกชายของดิฉันนะคะก็ลูกเทพค่ะนี่เรื่องจริงขอบอกเลยค่ะเป็นลูกเทพนะคะ เป็นเด็กที่คือพ่อเขาเลี้ยงเขาเข้ามาตั้งแต่เล็กนะคะเขาก็จะรักพ่อมากเราก็จะไม่มีการหักหาน้ำใจลูกเราว่ากันมึงต้องมาอยู่กับกูนะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เอาที่ลูกสบายใจนะคะ ตอนนี้นะคะลูกดิฉันก็ ถามว่าทำอะไรเขาจบมหกค่ะแล้วก็ก็ช่วยอาม่าอาโกนะคะขายของนะคะก็เขาขายเต้าหู้ทอดเผือกทอดอะไรค่ะ ก็ช่วยอาม่าขายอ่ะส่วนส่วนพ่อเขาก็เป็นลูกเทพของอาม่านะคะก็คือ ตอนนี้อายุหกสิบกว่าละลูกอดีตสามีดิฉันนะคะหกสิบกว่าเขาก็ดูแลแม่เขาพาแม่ไปหาหมอหาหมออาม่าเท่าไหร่รู้ไหมคะเก้าสิบกว่าแล้ว บ้านนี้อายุยืนกันค่ะนะคะอาม่าอาม่าก็คือแม่เขาเนี่ยเก้าสิบกว่าละก็คือสามีดิฉันอดีตสามีดิฉันดูแล ดูแลอาม่าลูกชายดิฉัน ดูแลอาโกก็คือไปช่วยยืนข้างๆอาโกช่วยขายเต้าหู้ทอดเผือกทอดถามว่าทำไมถึงมาเล่าให้ฟังก็ต้องเล่าสิคะมีลูกเทพ นะคะคลอดมาเอง ล้วนๆเลยค่ะลูกเทพของดิฉันนี่แหละค่ะมันเป็นบุญของดิฉันเมื่อเมื่อตอนเด็กๆดิฉันก็เป็นลูกเทพของพ่อแม่ค่ะพูดกันจริงๆนี่เรื่องจริงไม่ได้ชมตัวเองเลยนะคะเป็นลูกเทพของพ่อแม่แต่ดิฉันไม่สามารถไปเล่าฟังเพราะทุกคนก็เป็นลูกเทพของพ่อแม่แต่อย่าลืมนะคะกรรมพันธุกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้องและกรรมมีสองอย่างก็คือกรรมดีกับกรรมไม่ดีใครทำอะไรไว้มันก็จะได้อย่างนั้นนะคะขอบอกนะคะดิฉันชื่นใจแล้วก็ยิ่ง สามีสามีดิฉันเนี่ย นะคะ เวลาไปทำงานที่ไหนก็จะคุยเรื่องลูกเลี้ยงให้ฟังว่าเนี่ยลูกเขานะทำงานดีแล้วก็คุยเรื่องลูกสาวตัวเองด้วยคือเรามีลูกทั้งหมดสี่คน มีลูกทั้งหมดสี่คนเป็นลูกสาวสามคนก็คือลูกเขาสาวสองเลยลูกสาวดิฉันอีกหนึ่งลูกสาวเขาคน คนเล็กเนี่ยจะเท่ากับลูกสาวคนโตของดิฉันนะคะแล้วก็มีลูกชายคนเล็กของดิฉันพวกเราถึงมีความสุขกันไงคะหลั่นล้าปานจิงโกะของจริงค่ะนะคะลูกสาวลูกชายดิฉันนะคะเขาชอบแบบว่าพอเพียงอยู่กับอาม่าอาโก แล้วก็อยู่กับอาป้าเขาซึ่งเลี้ยงเขามาเด็กคนนี้ไม่ทะเยอทะยานค่ะ แต่ความที่ไม่ทะเยอทะยานเขาก็จะได้สิ่งที่ควรจะเป็นของเขาดิฉันพูดแค่นี้ผู้คนคงจะทราบนะคะว่าอะไรที่เป็นของลูกดิฉันก็ควรจะเป็นของลูกดิฉันนะคะ หมายถึงของของดิฉันนะคะนะคะไม่บอกหรอกนะแต่ว่าไม่ถ้าดิฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันจะไม่ให้ใครเด็ดขาดจะไม่โอนอะไรให้ใครแม้แต่คนเดียวจะไว้ให้สองตายายเนี่ยไว้ใช้ก่อนนะคะนะหนุกหนานกันอะไรอย่างเงี้ยสามีดิฉันก็ทำงานนะคะปัจจุบันเนี่ยเกษียณแล้วนะดิฉันมีสามีเทพด้วยค่ะ <laughs> มีลูกเทพสามีเทพด้วย <laughs> จริงๆค่ะขนาดเกษียณแล้วนะคะเขายังไม่ยอมเลยอ่ะให้เป็นที่ปรึกษาทำโฮมออฟฟิศที่บ้านก็หล่อครึ่งตัวค่ะเวลาประชุม video conference บางทีดิฉันแอบขำนะคะถ้าดิฉันพูดข้างนอกนี่คือเขาทำงานค่ะเพราะว่า และอย่างหนึ่งข้างในมืดไม่ชอบชอบข้างนอกสว่างสว่าง นะคะ ดิฉันมีลูกเทพ สามีเทพนะคะ เนี่ยจริงๆค่ะนี่เทพของจริงเลยนะคะ ดิฉันอยากอะไรได้อะไรนะ ประทานปิ้งปิ้งปิ้งให้เลยอะอยากได้เครื่องเพชรปิ้งปิ้งปิ้งให้เลยอะค่ะนะคะ บางอย่างดิฉันไม่ได้อยากได้นะคะ แต่สามีเทพก็ปิ้งปิ้งปิ้งเสกให้อะค่ะทำไงได้ล่ะค่ะ วาสนานะคะสาววาสนาที่มีสามีเทพ มีลูกเทพนะคะ ฝากมาแค่นี้ค่ะ ส่วนใครที่จะด่าอะไรลูกฉันจัดเต็มค่ะ ในสายตาพวกมึงมึงก็เอาที่มึงสบายใจกูนึกว่าเฮ้ยหมาเห่าข้างล่างน่ะ ห้ามปากหมาได้ไหมคะนู่นอยู่โน่นอ่ะไม่ได้หรอกค่ะ พวกนี้ก็คือพวกหมาเห่าเครื่องบินนะคะดิฉันส่วนดิฉันนะคะ ก็ปลื้มปลื้มลูกเทพ ปลื้มสามีเทพนะคะ สวัสดีค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บตื่นแต่เช้าค่ะมาอ่านหนังสือ แต่ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะวันนี้มัวแต่ตอบไลน์นะคะ ถามว่า ดิฉันมีนะกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปลับ มีหลายกรุ๊ปละค่ะ เพื่อนๆมาคุยกันเฮฮาปาจิงโกะกันสนุกสนานนะคะนะคะ เยอะแยะเฉพาะกรุ๊ปไลน์เนี่ยเป็นสิบสิบกรุ๊ปเลยค่ะ ตอบแทบไม่ทันอ่านอย่างเดียวบางทีอ่ะเราต้องใส่ข้อความเสียงเลยเขียนไม่ทันนะคะนะคะ นะ รักนะคะทุกๆคน ถ้าคุณเป็นลูกเทพ สักวัน คุณเป็นลูกเทพของพ่อแม่ สักวันคุณก็จะได้มีโอกาสคลอดลูกเป็นลูกเทพนะคะ ถ้าคุณทำตัวเป็นลูกมารลูกผีนรก ลูกผีเปรตสักวันหนึ่ง ลูกคุณก็จะได้ลูกเทพ เอ้ยพูดผิด ลูกผีลูกเปรตลูกมารมาเกิดนะคะ ลูกปอบมาเกิดนะคะ ส่วนดิฉันส่วนดิฉันนะคะ โชคดีนะคะ เป็นบุญของอดีตสามีของดิฉันแล้วก็ดิฉันด้วย เพราะว่าเขาก็คือลูกเทพของพ่อแม่เขา ดิฉันก็เป็นลูกเทพของพ่อแม่ดิฉันนะนะคะ แล้วแถมโชคดีอีกนะ ได้สามีเทพ <laughs> จุ๊บจุ๊บ